เอาคือว่าเป็นระเบียบแม่ข่าวนั่งแล้วก็แม่จวนนั่งทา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 งหลังตัวลูกมาเดียวแล้วนะ เบิดบ่ อ๋อพี่น้อง กำลังถ่ายรูป เป็นที่ระลึกไว้เนาะพี่น้อง ของประตูคำใส่ก้อนตะบุญพี่น้องเอาแม่ขาวลูกเข้าไปเข้าไป เอาแม่ขาวนั่งทั้งหน้าอาไม่ไม่จวดนั่งข้างหลังบ่ได้วะบดบ่เดียวบดวะไทยบดบ่เดียวบดวะ
เออเจ้าเฮ็ดจอโหด
โอ้แต่ไทยจะเลือเทื่อวะนี่
อันนั้นเอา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 เข้ามาไอ้จัวมาจัวไว้ไหมมาพี่ มาจัวไหมมา
เอาปิ้นหน้ามาพี่แม่ เพื่อไปเห็นพุ่นนะ
มานี่ไอ้จัวไอ้จัวขึ้นมาไอ้จัวขึ้น
จะไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้า เนาะที่ว่าบ่มีเจ็บมีปวดพยาธิโรคาก็เอาไปนำจนหมดเนาะส่วน ญาติพี่น้องลูกหลาน หรือว่าองค์การจัดตั้งของไทเฮาก็จะขอ สืบสานเจตนารมณ์ของท่าน นำเอาความ รู้ความสามารถที่ได้ ฝึกฝนหล่อหลอมตนเองมากับสหายนั้น
อะไร พี่น้องญาติพี่น้องต้อนรับแขก
เพื่อมานำพา
และอวยใจให้พร
สร้างสาพัฒนาบ้านเมือง
บรรดาผู้ที่มางานนะพี่น้องเนาะ
ของพวกเราต่อไปเนาะก็ขอจดจำคุณงามความดี
ที่ของ ตู้คำใส่ก้อนตะบุญเนาะพี่น้องเนาะ
ของสหายที่ได้สร้างไว้
งานฌาปนกิจศพ
ให้แก่บ้านเมือง เนาะ
ของประตูคำใส่ก้อนตะบุญ
เพื่อ
ที่วัดป่าสิริมงคลเนาะของพวกเขาเนาะ
การพัฒนาศึกษาอบรมลูกหลานของพวกเขาให้กลายเป็น
ที่บ้านโพนคำเมืองไชยธานีของพี่น้อง
บุคคลที่
โอ้
เคารพเนาะปฏิบัติตาม
โอ้ท่านดอกเตอร์ก็มาว่ะ
กฎหมายกฎระเบียบของบ้านเมืองเนาะ
โอ้สบายดีท่านดอกเตอร์ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยใช่ขอขอบใจ
ค่อยๆเด้อเนาะค่อยๆเนาะ
โอ้ดีนะ
อากาศก็ร้อนร้อนมานี่นะ
ท่านดอกเตอร์ก็มาร่วมพี่น้อง เออเพิ่นมาร่วมนำงานเนาะพี่น้องเนาะ
หลังจาก
เออถ่ายเบิดแล้ว
บรรดาท่านบรรดาสหาย วาง เพลิงเนาะหรือว่า เสร็จพิธีก็เฮียนเชิญ กลับเล่าเต้าขึ้นเมื่อ ไปกินข้าวปุ้นข้าวปาดกินข้าวต้มขนมกินข้าวกินน้ำอยู่ที่เฮือน ດີຂອງພວກເຮົາເນາະ ຢູ່ທີ່ເຮືອນຂອງທ່ານ
ตู้สารวัตรคนรอ ยืนเฮียงแน่เพราะได้บารมีความหุ่นดีเป็นหาเจ้า
จะค่อยกลับเราเต้าขึ้นเมือเนาะ ผู้ใด
เจ้าคือมารอแท้หุ่นเจ้าคือดีแท้มาปั่นเอาแน่ดูหุ่น
ขึ้นเมือก็ขอให้เดินทางด้วยความ
บ่บ่ออกต่างประเทศบ่ออกต่างประเทศ
เจ้าหัน
สวัสดิการปลอดภัย
ปะออกมาต่างประเทศ
อืม
อันนี้ออกต่างประเทศได้ดี
ปราศจากโรคภัย
ต่างประเทศเขาบ่เอา
ต่างๆ
อ่
แล้วหุ่น
เนาะ
าเอา
ส่วน
เขาเปลืองเขากีเขา
เข
มือห้าง
หุ่น
า
หากเกียมก็แม่นเป็นมือ
เจ้าเขาจะเอายุเมียฝรั่งเจ้าสิได้เมียฝรั่งนี่สีในนี่ฝรั่งมาก
วันพุธเนาะวันพุธที่สิบห้า
บ่ว่า อ่าพี่น้องเอา
ตอนนี้ก็ห้างหากเกียม
ขอขอบใจญาติพี่น้องเนาะ
ส่วนละมือ
ที่มาในงานนี้
ตักบาตร เป็นวันพฤหัสที่สิบหกเนาะฉะนั้นก็ขอ
เดินทางด้วยความปลอดภัยพี่น้องเด้อ อืม
แจ้งถึงญาติพี่น้องทั้งอยู่ใกล้อยู่ไกล
ผู้อยู่ ให้มีไซผู้ไปให้มีโชคเนาะ
เนาะผู้ใด มาร่วม ทำบุญทำกินทาน
โยกบ้าฉลานเคาะจะได้ผ่านมารจะมาต้องอุปสรรคของจะให้มีเด้อ
นำครอบครัวก้อนตะบุญก็ขอ แจ้งเลยเนาะ
ให้จะมีรัศมีส่องแจ้งทั่วแห่งโลกาเหมือนนางแก้วประภางามดีใส่ซอง แก้มุกซองใส่แสงเป็นของแพงงามเลิศจงมาเกิด แก่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้โดยงานนี้เนาะ มีดีมีแหงนะพี่น้องเนาะ ให้คำให้คูณให้หังให้มีนะพี่น้องเด้อ เบ้อสุดทุกคนน้องๆนะเด้อ ขอบขอบใจพี่น้อง อ่าไม่ได้พากันวางเพลิงฮ้อนเด้อลูกเด้อแล้วก็วางเพลิงฮ้อน เออ แล้วพิธีนี้ก็เข้าพิธีศาสนาเอาต่อ บ้าน ตัวคำใส่ก้อนตะบุญเนาะจะเข้าพิธี ไหว้พระฮับศีลแล้วก็สูตรปฏิริมงคลเนาะ เออปริตามงคลเนาะ พี่น้อง เชิญพี่น้องบ่นั่นก็ไปร่วมนำเด้อพี่น้องเด้อ ไปร่วมงานสูตร ปริตามงคลเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยท่านนี้กัน พี่น้องมาหลายบ้านหลายเมืองนะพี่น้องเนาะ ไอ้จัว เตรียมมาวางเพิงฮ้อน วางเพิงฮ้อนลูก เออวางเพิงฮ้อนก่อน
เฮ้ย ยางไปไส สวนบัตร ไว้ ยังออกไปพร้อมกันที่ ยังเพิ่งขึ้นก่อนซะ
โอ้มื้อนี้พี่น้องมีสองศพพี่น้อง บ้านพลหงศพหนึ่ง บ้านพลคำศพหนึ่งพี่น้อง อันนี้ บ้านพลหง
เมื่อได้บัดนี้
บ้านพลคำฮะ
เมื่อพระเลยตี
เออเมื่อมันติดมันติดแตง อ่าพี่น้องขอบคุณขอบใจเด้อ
แม่แอด มื้อนี้หั่นนะเป็นพ่อบัวแล้วเวียกพุ่นแหละเราจะก็สิมาหาเจ้า
พี่น้อง โลกกำลังเพิงวางเพิงฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าไฟก็ลุกลุกพี่น้องเด้อ อ้าว ขอเชิญ ตู้คำใส่ดวงวิญญาณของประตูคำใส่ก้อนตะบุญ ขึ้นสู่ ดวงสวงสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อ เอาขึ้นพุละขึ้นสู่ดวงสวง บอนสูงสูงพุ่นเด้อเด้อ บอน ข้าวบ่ได้หาป่าบ่ได้ซื้อพุ่นเด้อ อาหารทิพย์เด้อพี่น้องเด้อขึ้นสู่เด้อสู่เด้อ เท่าไหร่ครูบาไปขึ้นรถแล้ววะ ไปลูกขึ้นรถบัดนี้ขึ้นมาซิกลูก ไปซิกบัดนี้ลูกขึ้นมา ขึ้นรถขึ้นรถไปซิกบัดนี้ ไปจัวขึ้น เต็มมาหัน เต็มแล้ววะ เต็มไปไปขึ้นไหมลูก
ยังไม่ได้เต็ม
มาลูกมาจัวเข้ามาลูกเข้ามา ไปซิกไปลูกเข้ามายังบ่เต็มลูกเข้าไป นี่ว่าซอกหาอยู่ มาลูกมาสะเพอรถสะเพอรถมา ใส่ละ พวกขับรถเขาอยู่ใส่ละ ไปลูกไปไปส่งครูบาไปดิ
โอ้ยเท่าทายเลย
บ่แล้วแล้ว
ทายยังไม่ได้กันหน่อย
อืม
เอาลงมัด
บ่ ถ่ายไปไว้สิ